ฟอร์มของลีออนเจมส์ช่วงโดฮาครับค่อนข้างดีทีเดียวถามว่าพอใจกับฟอร์มในทัวร์นาเมนต์นั้นหรือเปล่าครับ
ผมก็พอใจเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าผมก็รู้ว่าต้องพัฒนามากกว่านี้ แล้วผมรู้ตัว ว่า ผมทำได้ดีกว่านี้ครับผม
ครับลีออน พูดถึงซีเกมในมุมของลีออนครับคิดว่ารายการนี้มันสำคัญกับตัวของลีออนแล้วก็ทีมชาติไทยยังไงบ้าง
ก็ทุกแคมป์ที่ติดทีมชาติมันก็สำคัญสำหรับผมอยู่แล้วครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ Official ครั้งแรกของผม กับทีมชาติครับ ก็ และยิ่งเป็นซีเกมด้วยก็ภูมิใจมากครับ
รู้ไหมครับว่าซีเกมความยากของมันคือการแข่งขันที่ถี่การเล่นกันหนักอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามหนักใจไหมครับกับเรื่องนี้
ผมก็เห็นพวกเพื่อนๆแข่งปีที่แล้วแล้วครับ ก็หนักจริง แต่ว่าผมก็เชื่อว่าเรา ได้ประสบการณ์จากปีที่แล้วแล้วครับ แล้วเราก็พร้อมทุกคนครับผม
เราอยู่กลุ่มค่อนข้างโหดแล้วเราต้องเจอกับเวียดนามด้วยเวียดนามเป็นแชมป์เก่า หนักใจกับ สายที่ถูกจัดออกมาไหมฮะ
ไม่นะครับทุกทีมก็ที่เราจะแข่งก็ยากอยู่แล้วครับ ยากอยู่แล้วทุกเกมจะยาก แต่ว่าเราก็ต้องเล่นตามแท็กติกและเชื่อมั่นใน ของตัวเราเองและผลงานจะออกมาดีแน่นอนครับ
พูดถึง ซีเกมครับเราไม่ได้แชมป์มา6ปีติดต่อกัน เราเป็นชาติที่ได้เหรียญทองมากที่สุดปีที่แล้วแพ้นัดชิงแพ้ต่อเวียดนามแน่นอนว่ามันมีความคาดหวังจากแฟนบอลเข้ามาด้วยตรงนี้ลีออนมองยังไงบ้างครับ
มันก็จะมีความกดดันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นสตาฟหรือผู้เล่นครับผม แต่ว่า เราก็จะทำงานหนัก แล้วเราจะสู้เพื่อชาติครับ แล้วผมก็เชื่อว่าผลงานเราจะดีแน่นอนครับ
ถามต่อครับ มาซ้อมที่นี่ตอนนี้เจอโปรแกรมซ้อมที่ถือว่าโหดทีเดียวซ้อมเช้ามีฟิตเนสกลางวันแล้วก็ซ้อมเย็นด้วยถามว่า เป็นไงบ้างครับกับการจัด session การซ้อมของโค้ชหละที่ขึ้นชื่อว่าแกเป็นคนซ้อมโหดอยู่แล้ว
ก็ซ้อมหนักจริง แต่ว่าก็ผมก็เชื่อว่าพี่หลักเขามี plan ครับ เขาไม่ได้แค่แบบ คิดจะซ้อมหนักก็ซ้อม เขามีเขาวางแผนครับผม เพราะว่าซีเกมก็แข่งทีอย่างที่พี่พูด แล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อม ครับผม
ครับสุดท้ายครับ จะบอกแฟนบอลว่าอะไรครับเกี่ยวกับเป้าหมายในซีเกมครั้งนี้ซึ่งหลายคนนักฟุตบอลเนี่ยมองว่าต้องการเหรียญทองถึงแม้ว่า มีกระแสออกมาบางกลุ่มแฟนบอลนะฮะว่าเราอาจจะไม่ต้องใส่ใจกับรายการนี้
ต้องใส่ใจอยู่แล้วครับ มันเป็น ทุกรายการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น โดฮาครับ หรือซีเกมครับ เราต้องเต็มที่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเล่นเพื่อชาติ เล่นเพื่อทุกคนครับผม เราก็จะพยายามเต็มที่ครับ แล้วเราจะคว้าเหรียญทองให้ได้ครับ